สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเช้าของวันที่ 1 เมษายนเนาะ 2567 มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันมื้อสันวันดีเนาะ เช้าวันจันทร์ วันที่ 1 เด้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อรับโชคก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็มีสองช่วงสามช่วง จากรัฐบาลไทยไปต่อฮานอย จากฮานอยไปต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะ FC ก็ขอให้ FC ทางช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกแนวทางเนาะค่ะ หยิบจับตัวใดก็ขอให้ถูกตัวนั้นเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงเด้อค่ะ FC เนาะ ให้ FC ทางช่องค่อยๆ คิด ค่อยๆ พิจารณาเบิ่งค่ะ ว่าตัวเลขตัวใดมาตัวใดนะคะ อาจารย์เด็ดๆ ดังๆ มาตัวใดก็เอามาจับใส่กันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่เพ็ญมีแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สรุปรัฐบาลไทยเช้าวันนี้ให้ FC ทางช่องค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าจะสรุปบ่ได้สรุปเนาะค่ะ เพราะว่ามาบ่ครบค่ะ มื้อนี้มาครบแล้ว แม่เพ็ญจะมาสรุปให้ FC ทางช่องค่ะ ว่าจะมาตัวใดกันแน่เนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางนะคะ ที่แม่เพ็ญหามาฝากมาต้อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ การกดไลค์กดแชร์บ่ได้เสียเงินเด้อค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ เอามื้อนี้ก็ได้มาเจ้าแรกค่ะ อาจารย์แรกก็คือของอาจารย์ไสวค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 เมษายน นั่นเขียนผิดแล้ว วันที่กะเดือนก็ได้ เดือน 4 เนาะค่ะ FC 4 ค่ะ รัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวมื้อนี้ค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2567 อาจารย์ให้วิ่งบนล่าง 2 กับ 8 เนาะ ตัวประกบก็จะมี 3 4 5 0 เนาะ มื้อนี้อาจารย์ไสวว่าเด่นที่ 0 กับ 2 แล้วก็ 4 เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับคู่ออกมาให้ก็มี 02 03 04 05 08 23 24 25 28 กันเบิ้ลก็มี 00 22 44 88 เนาะ ให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นย้านเบิ้ลเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ เอาแม่เพ็ญทวนคืนให้อีกเทื่อนึงค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวมื้อนี้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 8 ตัวประกบก็จะมี 3 4 5 0 วันนี้เด่นที่ 0 กับ 2 แล้วก็ 4 เนาะค่ะ มีเด่นที่ 0 2 4 เนาะ เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็จะจับคู่ออกมาให้มี 02 03 04 05 08 23 24 25 28 แล้วก็กันเบิ้ล กันเบิ้ลมี 00 22 44 88 ค่ะ คันถ้าว่าผู้ใดมีว่ามีหลายคู่ก็ให้เบิ่งใส่หลายๆ อาจารย์เนาะ คัดเลือกเอาค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของแม่ลิ้วเนาะ เอามาเบิ่งที่รัฐบาลไทยของแม่ลิ้ววันนี้ แม่ลิ้วให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 นี่ค่ะ ตัวเลขตรงกันที่ 2 แล้วเนาะ หนึ่งคู่อาจารย์ก็คือของตรงกันที่ 2 รัฐบาลไทยแม่ลิ้วให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 เลขเด่นมี 9 0 1 2 5 เนาะ เพิ่นจับคู่ออกมาให้มี 925 929 แล้วก็ 812 ชุดเน้นมี 06 15 25 90 92 ชุดรองมี 12 86 89 เนาะ นี่ค่ะ ก็ตรงกันไปที่ ตรงตัวใดคะ FC แม่เพ็ญเบิ่ง 25 เนาะ ตรงกันที่ 25 ค่ะ นี่เด้อค่ะ FC แนวทางของแม่ลิ้ววันนี้รัฐบาลไทยให้มา 9 กับ 2 เลขเด่นมีก็คือ 9 0 1 2 5 จับคู่ออกมาสามตัวบนมี 925 929 812 ชุดเน้นบนล่างก็มี 06 15 25 90 92 12 86 89 เนาะค่ะ FC นะคะ ชุดสองตัวบนล่างเด้อค่ะ กลับด้วยเนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเนาะค่ะ ได้ของแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวแล้ว มาต่อที่ของปู่วัดป่าค่ะ ปู่วัดป่าได้มาฝากก็คือ เลขธูปกับเลขฝันของปู่เนาะค่ะ ตรงกันค่ะ เลขธูปของปู่จะได้ 195 ส่วนเลขฝันปู่จะได้ 951 เนาะ และส่วน 690 เพิ่นได้มาแต่ไส เพิ่นบ่บอกที่มาค่ะ กะสามตัวบนจะมีสามคู่ ส่วนสองตัวบนล่างจะมี 74 19 95 51 69 60 90 เนาะค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็น สอง สี่ หก เจ็ดคู่บนล่างเด้อค่ะเนาะ ของปู่วัดป่าเป็นเจ็ดคู่บนล่างค่ะ <coughs> ปู่วัดป่าเนาะ ได้มาฝากเอฟซีทางช่องก็คือ 195 และ 951 เลขธูปจะเป็น 195 เลขฝันจะเป็น 951 <coughs> ตรงกันค่ะ <coughs> โอ้ย แล้วก็มี 690 เนาะ จับคู่ออกมาก็มี 74 19 95 51 69 60 90 ค่ะ เน้นที่ 74 และ 69 เนาะ ได้แล้วเนาะของปู่วัดป่า แล้วก็ไปต่อกัน ของสุดใจพารวย รัฐบาลไทยงวดนี้ ให้มา วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 เนาะ จับคู่ให้ 57 37 47 58 38 48 59 39 49 เน้นที่ 57 และกับ 38 เด้อค่ะ <coughs> โอ้ย แนวทางรัฐบาลไทยของสุดใจพารวยงวดนี้ให้มาวิ่งรูด งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ แม่เพ็ญเอามาลงเนาะ ของช่องน้องคำแพง channel ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 7 จับคู่ 57 37 47 58 38 48 59 39 49 เน้นที่ 57 และ 38 ค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เอฟซี ของปู่วัดป่าและสุดใจพารวยเนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์โค้งสุดท้าย รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มา <coughs> วิ่งบน 1 เม็ดเดียว จับคู่เน้นก็มี 816 แล้วก็ 16 18 เนาะ งวดอันโตเก่าที่แม่เพ็ญอันลงให้ไปแล้วเนาะ ก็จะมีชุดเต็มของเพิ่นให้อยู่เนาะ อันนี้ชุดเน้นค่ะ แม่เพ็ญบ่ได้เอามานำค่ะ ส่วนล่างค่ะ ล่างให้ 9 วิ่ง 9 เม็ดเดียว เน้นที่ 90 83 ชุดรองเนาะ บนเน้น 16 รอง 18 ล่างเน้น 90 รอง 83 เด้อค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ โค้งสุดท้ายวิ่งบน 1 เม็ดเดียว เน้นสามตัวก็คือ 816 แล้วก็ 16 กับ 18 เน้นไปที่ 16 เนาะ บนค่ะ ส่วนล่างค่ะ วิ่งรูด 9 เน้นที่ 90 รอง 83 เด้อค่ะ ได้ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วไปต่อกันค่ะ ของตาปากน้ำโพ ตาปากน้ำโพให้มารัฐบาลไทย งวดนี้รูดบนล่าง 7 กับ 0 <coughs> จับคู่ให้ 72 75 70 02 05 ฟัน เน้นล่างเนาะ 72 กับ 02 เน้นล่างเนาะ เอาเว้าง่ายๆ เนาะ ฟันนี่จะฟังยากเนาะ ก็เลยเอาเป็น 72 กับ 02 ตาเพิ่นเน้นให้ที่ล่างค่ะ FC ผู้ใดไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็สิหยิบเอาเด้อเนาะ แต่ว่า 72 92 นี่ดังเนาะ <coughs> นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของหนุ่มกาฬสินธุ์และอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์และตาปากน้ำโพค่ะเนาะ ตาปากน้ำโพก็เน้นให้มาแล้ว 72 และ 02 ล่างค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเนาะ มาต่อของที่อาจารย์ <coughs> โอ๊ย <coughs> ขอโทษทีค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเพิ่นฟันที่ 71 ก็มาจริงๆ ด้วย เลขเพิ่นบ่หลายคู่เนาะ เพิ่นให้สามคู่ไปกลับพร้อมเป็นหกโตเนาะ ค่ะ บ่หลายคู่ เพิ่นให้ฟันให้ทุกมื้อส่ำนั่นเนาะ ฮานอยผู้ใดมักของอาจารย์ต้อยนำโชคอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจอาจารย์ด้วยเด้อเนาะ เอา งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยนำโชคที่ได้เอามาลงทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษหลายๆ ค่ะ FC <coughs> แล้วก็วิ่งรูดบนล่างค่ะ 4 เม็ดเดียวเนาะ สองตัวบนล่างมี 41 14 42 24 46 64 ค่ะ แล้วก็สามตัวบนมี 341 741 และ 941 เนาะค่ะ FC อาจารย์ต้อยนำโชคให้มารัฐบาลไทยงวดนี้เป็นงวดแรกก็คือวิ่งรูดบนล่าง 4 เม็ดเดียว สองตัวบนล่างมี 41 14 42 24 46 64 สามตัวบนมี 341 741 และ 941 เน้นที่ 741 เม็ดเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญขอโทษที่ว่าไปวงกลมสองตัวให้ เพิ่นเน้นที่ นี่ค่ะ ตัวเดียวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเน้นที่ 741 ให้ตัวเดียวเนาะ เน้นให้ที่ 741 เม็ดเดียว แล้วก็ สองตัวเน้นที่ 4114 เนาะค่ะ FC ผู้ใดมักผู้ใดชอบตามค่ะเนาะ กะเลขเพิ่นบ่หลายคู่ค่ะ กะเป็นสามคู่เนาะ บนล่าง แล้วก็สามตัวก็จะเป็นสามคู่คือกัน ถ้าผู้ใดมักก็ตามเด้อ เพราะว่าตัวเลขฮานอยของเพิ่นน่ะเข้าดีเนาะ เพิ่นให้แม่เพ็ญมาสี่ห้ามื้อแล้วเนาะ เข้าเกือบทุกมื้อค่ะ เพิ่นเน้นตัวใดออกตัวนั้นเนาะ กลับมาต่อที่ของเลขล็อกเสรีค่ะ เลขล็อกเสรีของ <coughs> คุณลุงเสรีเนาะ ที่หนองคาย อำเภอหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้เนาะ เลขล็อกเสรีก็เข้าดีเนาะค่ะ FC วิ่งบน 5 จับคู่ 25 58 50 52 85 05 เนาะ ละสามตัว 205 ล่างวิ่ง 2 กับ 6 เน้นที่ 2 เด้อค่ะ FC เนาะ จับคู่ 42 46 12 16 ค่ะ ของเลขล็อกเสรีให้มางวดนี้ แยกบนแยกล่างเนาะ สองสามงวดที่เพิ่นให้มา เพิ่นจะให้บนให้ล่างนำกัน งวดนี้เพิ่นแยกให้เนาะ กะบนกะให้มาวิ่ง 5 จับคู่ 25 58 50 52 85 แล้วกะ 05 กะซ้ำสามคู่เนาะค่ะ เพิ่นกลับให้พร้อมค่ะ 25 52 58 85 50 05 เนาะ สามคู่ค่ะ สามตัวก็จะมี 205 แล้วก็ล่างวิ่ง 2 กับ 6 ค่ะ เห็นเพิ่นวงกลมให้ที่ 2 ค่ะ ก็จะเน้นที่ 2 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 2 เด้อค่ะ FC งวดนี้ล่างเน้นที่ 2 เพิ่นจับคู่ออกมาให้มี 42 46 12 16 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้ว เดี๋ยวพาไปต่อเด้อจ้ะ เลขล็อกเสรีและของอาจารย์ต้อยนำโชค เอารัฐบาลไทยมาเร็วค่ะ มาเร็ว ได้มาฝาก FC ทางช่องน้องคำแพงก็คือวิ่ง 6 เม็ดเดียว พี่ประหัสก็ลงให้ไปแล้วเนาะ อันนี้แม่เพ็ญเอามาย้ำให้ บางเทื่อ FC ทางช่องที่ติดตามช่องน้องคำแพง Channel จะได้เบิ่งนำกันเนาะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าบางคนก็ไปค้นหาของพี่ประหัสบ่เจอจังซี่นะ บ่เห็นลงคืองวดที่แล้วเนาะ เพิ่นลงกะ แต่ว่าบางคนก็ว่าบ่ลงจังซี่นะเนาะ เอา มาเร็วงวดนี้วันที่ 1 เมษายน ได้มา 6 เม็ดเดียวเนาะ วิ่ง 6 เม็ดเดียวบนล่างเด้อค่ะเนาะ ก็ได้มาสามตัวก็คือ 269 ค่ะ 269 ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ให้ FC ทางช่องพิจารณาเอาเนาะ เอา วันนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้ FC ทางช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะ วันแรกของต้นเดือน แล้วก็อาทิตย์แรก วันแรกของอาทิตย์นี้เนาะค่ะ แม่เพ็ญกับจักสิอวยพรจั่งใดเนาะ ก็มีแค่คำอวยพรเก่าๆ ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคหมาน เฮงๆ ปังๆ หยิบจับตัวใดก็ขอให้ถูกตัวนั้นเนาะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้ว ขอลาไปก่อน อย่าลืมไปกดติดตามแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาด้วยเด้อ มื้อนี้เนาะค่ะ ฝากด้วยค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ